เปิดโปรแกรมเด่นกรีฑาไทย บิวภูริพล คีริน ชิงทอง seagames วันไหน เวลาไหนและช่องอะไรถ่าย ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พาไปดูโปรแกรมการแข่งขันของทัพกรีฑาไทยในซีเกมส์ 2021 ที่แข่งกันที่บีดิงสเตเดียมนะครับสนามกีฬาแห่งชาติในกรุง hanoi ประเทศ vietnam นะครับ เริ่มกันที่วันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคมเลยนะครับ ก็เป็นวันแรกในการชิงชัยของการแข่งขันกรีฑาใน seagames ครั้งนี้ ก็มีชิงชัยครับรายการที่สำคัญก็คือ 200 เมตรชายครับ ชิงเหรียญทองกันนะครับในเวลา 16:35 น.แน่นอนว่ารายการนี้ครับบิวภูริพล บุญสอน ที่ทำสถิติ season best ในปีนี้ครับที่ศรีสะเกษนะครับ 20.58 วินาทีสถิติประเทศไทยนะครับจะลงชิงชัยด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีชยุทธคงประสิทธิ์ แชมป์เก่ารายการนี้เมื่อปี 2019 จาก seagames ที่ฟิลิปปินส์นะครับที่ทำสถิติไว้ตอนนั้น 20.71 วินาทีก็จะชิงชัยในรายการนี้ด้วยนะครับถ้าก็ว่ารายการ 200 เมตรชายเนี่ยมีทั้งบิวแล้วก็ชยุทธนะครับที่จะ ร่วมล่าเหรียญทองด้วยกันนะครับ แต่ก็นั้นครับในรายการ 200 เมตรหญิงก็จะชิงกันก่อนครับในเวลา 16:15 น.นะครับ ต่อมาครับถัดมาอีกชั่วโมงนึงนะครับคีริน ตันติเวทจะแข่ง 1,500 เมตรชายครับในเวลา 17:20 น.ครับ คีรินเนี่ยมีการเจ็บติดตัวมาจากอเมริกาด้วยนะครับมีการเส้นสะโพกตึง ก็เมื่อเดินทางมาถึงที่ hanoi นะครับก็ให้แพทย์ไทยเนี่ยช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ โดยการแข่งขันตลอดโปรแกรมในช่วงบ่ายของวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับวันเสาร์ จะถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25 และ ต่อมาครับในวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคมครับเวลา 16:55 น.ครับ ชิงชัยเหรียญทองครับ 5,000 เมตรชายคีริน ตันติเวทแชมป์เก่าครับที่ทำได้ 14 นาที 31.15 วินาทีก็จะชิงชัยในรายการนี้นะครับ ก็ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 นะครับต่อด้วยวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคมครับมีรายการสำคัญก็คือ 4x100 เมตรหญิง ก็ถ่ายทอดสดในเวลา 18:45 น.ครับไทยเป็นแชมป์เก่านะครับคราวที่แล้วที่ฟิลิปปินส์ 2019 ทำได้ 44.38 วินาทีครับ 4x100 หญิงครับ จากนั้นจบครับมี 4x100 ชายต่อเลยนะครับ 4x100 ชายในแข่งในเวลา 19:20 น.ไทยก็เป็นแชมป์เก่าเช่นกันครับในการแข่งขันที่ฟิลิปปินส์เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ โดยทำได้ 39.27 วินาทีครับสำหรับฝ่ายชาย ก็วันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคมช่วงบ่ายเนี่ยจะถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับ แต่โปรแกรมที่แข่งหลังจาก 6 โมงเนี่ยผมว่าต้องลุ้นเอานะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยช่องหลักเนี่ยถ่ายทอดสดหรือเปล่าครับไม่งั้นอาจจะต้องไปดูทาง T-Sport นะครับ อังคารที่ 17 พฤษภาคมครับเวลา 17:40 น.มีการชิงเหรียญทองครับ 10,000 เมตรชายครับคีริน ตันติเวทครับ แชมป์เก่าที่สถิติ 30 นาที 19.28 วินาทีครับก็จะมาป้องกันแชมป์ด้วยนะครับ รายการนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง NBT 2 นะครับ แล้วก็วันพุธที่ 18 พฤษภาคมครับรายการไฮไลท์ติดดาวเลยนะครับ100 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศครับ 17:35 น.ครับ สรอัตดาบบังนะครับแล้วก็บิว puripol บุญสอนที่ทำสถิติ season best ไว้ที่ศรีสะเกษนะครับ 10.19 วินาทีก็จะชิงชัยในวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับเวลา 17:35 น.และก็นอกเหนือจาก100 เมตรชายในวันนั้นแล้วเนี่ยยังมี100 เมตรหญิง final ด้วยนะครับต่อกันเลยนะครับ อนุมาเชษฐานครับ season best ที่ 11.87 วินาที ร่วมกับสุพนิชพูลเกิดครับที่ season best 11.78 วินาทีนะครับก็จะมาร่วมกันลุ้นเหรียญทอง100 เมตรหญิงกันด้วยนะครับ โดยสุพนิชเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีครับจากกีฬาแห่งชาติครั้งล่าสุดกวาดมาถึง3เหรียญทองครับรายการวันที่ 18 พฤษภาคมเนี่ยจะถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD 36 นะครับ แล้วก็กรีฑาในวันสุดท้ายนะครับ วันที่ 19 พฤษภาคมวันพฤหัสนะครับจะมีการชิงชัยมาราธอนชายและหญิงครับในช่วงตี 5นะครับซึ่งอาจจะไม่มีถ่ายทอดสดนะครับนี่ก็เป็นโปรแกรมของนักกีฬาไทย ในประเภท ลู่ที่น่าสนใจครับสำหรับการแข่งขันใน seagames 2021
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ